สีนวล แล้วทำไมเห่า นี่บ้านฉัน แล้วผลงาน นี่กัดอะไรเนี่ย
ก็ถ่ายผลงานไว้ดู
ผลงาน
ยืนยันเดี๋ยวไอ้ไอ้โก้มันไม่เชื่อ
นี่ กัดอะไรเลอะเทอะเนี่ยฮะ
สร้างความเดือดร้อนรำคาญ ว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญจริงๆ
แล้วแล้วมาเห่าเจ้าของบ้านตัวเอง
เห็นไหม
ตัวเองเป็นเจ้าของบ้านไง
เห็นไหม
ข้าวปลาก็ไม่ได้กิน
ไม่ต้องนึกบุญคุณเลยนะแม่นะ
บ้านมันเรามาอาศัยอยู่
ใช่
<laughs> แล้วหูทำไมตั้งข้างปกข้างฮะ
เราไปบุกรุก เราเลยบุกรุกมันเลยเหรอ
จะตั้งก็ตั้งหูอ่ะ จะปกก็ปก ตั้งข้างปกข้าง
หูแนวใหม่
แล้วเห่าด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวปัด ตีเลย นี่ผลงานนี่ ผลงานผลงาน นี่มายืนข้างๆเลยแล้วก็เก็บให้ด้วยเนี่ย ใครทำ ใครทำบอกมา ใครทำยังจะเห่าอีก สำนึกผิดก่อน สำนึกผิดเร็ว
เขาหิวเขามั้ง
เดี๋ยวเอาข้าวให้
ผม หิว
<laughs> เห่าเห่าเดี๋ยว กวาดบ้านก็ไม่กวาดแล้วยังทำรกอีก ตีเลย ใครทำ สีนวล ใครทำ สำนึกผิดเดี๋ยวนี้ เข้ามาสำนึกผิดเดี๋ยวนี้ ใครทำ ใครกัด ใครกัดขยะกระจายเนี่ยต้องกวาด มาสำนึกผิดเดี๋ยวนี้เลย ขอโทษครับก่อนเร็ว อืม เอาแต่กัดของอ่ะน่ะ สีนวล สีนวล
ไอ้หน้าแด่น
แล้วทำไมหูไม่ตั้ง ตั้งก็ตั้ง ตั้งตั้งปกปกไงไม่ได้เนี่ย ตั้งข้างปกข้าง
ไอ้หูตก
<laughs> ทำไมอย่างนั้นนะ เออ
ไปล็อก
อ่ายืดยืดขา สีนวล ไม่รู้จักสำนึกผิด เนี่ย กัดขยะเนี่ยเห็นไหม กระจายเต็มบ้านต้องมานั่งกวาดเนี่ย